ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆน้องๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มีเรือมาให้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเรือขนาด 6 เมตรนะครับผม ท้องเรือกว้าง 55 เซนนะครับ กาบบนกว้าง 86 เซนนะครับ กาบสูงนะครับวัดจากท้องเรือขึ้นมานะครับ 31 เซนนะครับผม หัวเรือยาว 70 เซนนะครับ หัวเรือใส่แผ่นกันลื่นนะครับมีที่นั่งใส่แผ่นกันลื่นเช่นเดิมนะครับ มีตัวมัดเชือกหรือ เอาไว้กันชนนะครับได้นะครับ นะครับผม ก็มีช่องสำหรับใส่เครื่องมือ เล็กๆน้อยๆนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องฉีดโฟมนะครับกันเรือจมนะครับ มีทั้งหัวทั้งท้ายเลยครับ มี ที่สำหรับทำแค่วางนะครับ ไม้กระดานนะครับวางไม้กระดานนะครับ หัวเรือนะครับ อันนี้ก็แค่กลางเรือนะครับ มีช่องวิทน้ำนะครับผมช่องนี้ แล้วก็แค่ท้ายเรือนะครับ มีแท่นเครื่องให้นะครับรู6ขุนใส่เครื่องได้ไม่เกิน7แรงนะครับ มีช่องฉีดโฟมนะครับ สำหรับการเรือจมนะครับ ท้ายเรือนะครับ65 เซนนะครับ ใส่หางเสือนะครับตัวที่ใส่หางเสือนะครับผม ใครสนใจก็ทักติดต่อกันมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับผม เป็นเรือสแตนเลสแท้ 100% นะครับผม ทำทีเดียวใช้กันยาวนะครับ 20-30 ปีนะครับ สนใจก็ทักติดต่อกันมาได้นะครับ เฟซก็ช่างบุญยืนต่อเรือสแตนเลสเลยนะครับ โอเคครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 ครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่